ครับกล้วยน้ำว้าปากช่อง 50 ครับ อันนี้เป็น กล้วยน้ำว้าที่มีความพิเศษกว่าพันธุ์อื่นก็คือ เขาจะมี หวีที่ เยอะครับเครือหนึ่งต่อเครือ นะครับ อันนี้คือเครือเดียวนะครับเนี่ยที่ตัดมาครับ จะมีหวีตีนเต่า อยู่หนึ่งหวีผมโยนไปไว้ไหนแล้ว ตีนเต่านี่ ตีนเต่าครับนี่ตีนเต่าเรียกตีนเต่าหวีไม่เต็ม นะครับจะนับให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14หวีที่ตีนเต่านะครับ นี่คือขีดความสามารถของพันธุ์ปากช่อง 50 นะครับ น้ำว้าขาวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้อีกหนึ่งเครือ นะครับ นู่นเห็นไหม ลงมาไว้แค่นี้ ครับเห็นไหมครับที่จริงกล้วยแก่หรือไม่แก่ดูจากตรงไหนครับอันนี้มันติดช่วงแล้งนะครับ กล้วยแก่คือจุกเนี่ยจุกตรงเนี้ยบริเวณไอ้จุกเขาเรียกจุกดอกเนี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะหลุดหมดนะครับเนี่ยคือกล้วยแก่ นะครับ แก่หรือไม่แก่ก็ดูเอาแล้วครับมันมีความมันแล้วอะนะมันจะสุก แต่อันเนี้ย ถูก นกมั่งกระรอกกระแตมั่งกัดก่อนแล้วครับ เลยต้องเอาลงนะครับอยู่ก็ไม่ได้เลยครับเดี๋ยวจะ เสียหายหมดนะครับเราก็จะ วิธีทำให้กล้วยมันย่อลงมาต่ำๆอย่างเงี้ยต้นปากช่อง 50 ก็ไม่เล็กนะครับต้นค่อนข้างสูงแล้วครับ นู่น ครับต้นเขานู่นสูงแล้ว แต่ตอนนี้เมื่อเราเอาไม่ถึงเวลาเราจะโค่นเนี่ย ตัดกล้วยเนี่ยมันตัดยากนะครับบางทีตัดกล้วยก็คือ ให้ใช้ ครับมีของเงี้ยครับ ฟันบริเวณท้องต้นนะเนี่ยฟันตรงเนี้ยฟันหลายๆทีให้เปิดแผลให้กว้างทางด้านหลังไม่ต้องฟันนะครับ ฟันทางด้านหน้าด้านท้องเนี่ยครับเห็นไหมครับตรงนู้นฟันแล้วก็จะพับลงมา เรากะระยะให้พับลงมาแล้วจะไม่ถึงดินก็จะอยู่ระดับนี้พอดี ครับพออยู่ระดับนี้พอดี มัน เราก็เปลี่ยนมีดนะครับ เราก็ใช้มีดปอกผลไม้ครับแบบเนี้ย เวลาออกนะครับเนี่ย นะครับแทง นะครับ วิธีเอากล้วยออกก็ไม่ยากครับ แทงเนี่ย แค่นี้ครับ กล้วยก็หลุดออกมาแล้ว โดยเราใช้วิธี จับที่เครือยกเนี้ย นะฮะ ได้แล้วครับ1หวีนะครับ มาดูหวีต่อไป ครับ ครับแทง เปลี่ยนที่แทง แค่นี้ครับออกแล้วนะเนี่ยนะครับลองจับยกดูนะ นี่ครับ ออกแล้ว มาดู อันนี้ต่อไป นะครับ เราก็ใช้มีดแทงเหมือนเดิม แทงหรือทิ่มไปเนี่ยครับกล้วยมันจะติดอยู่เนี่ยแค่นี้เองนะ เนี่ยครับเสร็จแล้ว แล้วก็จับข้างล่างยกขึ้นบนนะ เนี่ยครับ เสร็จแล้ว สวยๆครับวิธีเอากล้วยออกนะครับเอาดูจะๆเลย อันนี้นะครับจะเริ่มแทงแล้วนะ แทงฮะ นะครับแทง ให้สุดริมเนี่ยครับ ตรงนี้แทงมานี้ก็ได้เฮ้ย อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยครับ จับยกขึ้น ง่ายดายครับเนี่ย สวยไหม โอเคนะครับเดี๋ยวจะแทงให้หมดครับเสียเวลาจัง บ๊ายบายแนะนำกันให้เป็นสังเขปครับ วิธีเอากล้วยลงใช่ไหม พับครึ่งลงมากะว่ามาให้ถึงนู่นครับเครืออยู่นู่น พับครึ่งลงมา แบ่งออกต้นกล้วยออกเป็น3ส่วนนะครับ ข้างล่าง2ข้างบน1ส่วน นะครับฟันระหว่างส่วนที่2กับที่3ต่อกันนะครับ ก็จะได้กล้วยพับอยู่ทางด้านบนนู่นนะครับพับลงมาก็จะไม่ถึงดินแล้วก็จะใช้วิธีเฉือนเอากล้วยออกทีละหวียังไงได้เหมือนมีคนจับให้เลยครับเห็นไหมนี่ขนาดผมเฉือนมือเดียวนะถือกล้องมือนึงถ้าหากว่าเฉือน2มือไวกว่านี้ครับโอเคทำความเข้าใจกันแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ DIY คนปลูกผักครับ ณรงค์ท่างามวิมานะครับ Facebook สวัสดีครับ ครับ นี่กล้วยน้ำว้าปากช่อง 50 นะครับ2เครือ ครับเทียบความคุ้มค่าคุ้มค่ามากครับด้านผลผลิต นะครับ เป็นกล้วยอเนกประสงค์เลยครับสำหรับ การค้าขายนะครับ คุณสมบัติที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่ง นะครับนอกจากเครือหนึ่งมีหลายหวีแล้วลูกหนึ่งก็จะมี หวีนึงก็จะมีหลายลูก นะครับลองนับดูนะครับ มา มีหวีนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 10แล้วนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ 1 2 3 4 5อันนี้20ลูกเลยครับหวีหนึ่ง นะครับปกติหวีจะอยู่ที่ประมาณ18ลูกนะครับอันนี้เจอเข้าไปหวีนี้20ลูกเลย นะครับ ลองนับดูก็ได้นะ ครับ หยุดภาพไว้ก็ได้นะลองดูนะ ปกตินะครับมาดู หวีอื่นบ้างที่จะได้กี่ลูกลองนับดูนะปกติเขาได้18ลูกนะนับไปยังไงไม่รู้ได้20ลูก นะครับอันนี้1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับ10แล้วนะครับ อันนี้ได้18ลูกครับหวีนี้ หวีนั้น20ลูกครับนี่ความคุ้มค่าของปากช่อง 50ครับ โอเคนะ